สวัสดีครับ พบกับช่อง ชีวิตในไต้หวัน วันนี้เราจะพา ทุกคนไปเที่ยวตลาดนัดกัน บรรยากาศ ยามแลง ถามพ่อแม่ลูกเช่นเคย วันนี้ เหมือนฝนจะตก ไม่รู้ว่าตลาดนัด จะมีพ่อค้าแม่ค้า มาตั้งร้าน มากสักเท่าไหร่ ต้องมาดูกันว่า วันนี้ ตลาดนัดไต้หวัน จะแตกต่างกับตลาดนัดบ้านเราหรือเปล่า บรรยากาศ สวนดอกไม้ ข้างทางไปตลาดนัด กำลังเบ่งบาน กำลังสวยงาม บรรยากาศสองฝั่งทาง ทางนี้จะเป็นนาข้าว ทางนี้จะเป็นสวนดอกไม้ สวนดอกไม้สวยงามมาก ดอกหอนไก่
นี่ค่ะ มาฮอดตลาดนัดแล้วจ้ะ บรรยากาศตลาดนัด ร้านขนมปัง โอ้โห นี่คนหลาย ร้านขาย บักสีดา ฝรั่งกิมจู ร้านขายขนมปัง ซื้อขนมปัง พ่อกับลูกชาย เอาเลือกเอา ขนมปังมีให้เลือกหลายอย่าง แต่ก่อนน่ะหกชิ้น 100 เดี๋ยวนี้ชิ้นละ 20 ก้อนละ 20 แม่ กำลังจะมาจ่ายเงิน เออ เมีย เดี๋ยว
ร้านเซโทรศัพท์ พวกกันไล่กันหยัง ร้านอาหาร โค้ง ร้านขาย อันนี้บะจ่าง จาง อันนี้เส้าหลิน นี่เป็นร้านเกม นี่เป็นร้านกระเป๋า ใบละ250 บาทโอ้299บาทนี่299แล้วบาทนี้ตะกี้250ทุกใบ ทุกใบ205 290ร้านน้ำหอม อันนี้แม่บ้าน มื้อนี้ฝนสิตก ตลาดนัดได้บ่มาหลาย มากมาหน่อยๆ เป็นร้านไข่นกกระจอก ตุ๊กตา ร้านหมูกรอบ ร้านตำบักหุ่งไต้หวัน ตำบักหุ่งบ่มีพริก มื้อนี้ตลาดนัดบ่มาหลาย ว่างหลายขนาดเลย คนย่านฝน พ่อค้าแม่ค้าย่านฝน ร้าน เป็นสี เห็นนะโอ้ตลาดนัดบ่มาหลายมาเนี่ย มีร้านน้ำหอม มีร้านจิ๊กซอว์ ตลาดนัดตลาดนัดตลาดนัดไต้หวัน มีร้านต่างหู ผู้สาวไต้หวัน งามคือจังผู้สาวเมืองไทยบ่ ร้านเต้าหู้เหม็น ร้าน ลาบเนื้อ
เนื้อห้วยนะ
เออลาบเนื้อ
แม่นเหรอ
เออ
ลาบเนื้อไต้หวัน
ลาบเนื้อไต้หวัน
นี่อะไร
น้ำ อันนี้ย้อนห่วง บ่ซื้อไปก็เน่าทิ่ม บ่กินดอก บ่เคยกินจักเทื่อ ร้านยิงเป้า ยิงเป้า
还没完，30 100块。
ชุดละ100อยากก็พากันซื้อกินได้ไหมผมก็ต้องเอาไปพ่อนะ เอาอยู่นี่บ่มีหรอ
คือแต่ที่
กุ้งเสียบไม้ครับ ตัวเล็กนิดเดียว
เสียบเลย
ร้านนี้คิวยาวมาก เนื้อเสียบไม้ โอ้ผมเงาะตัวนี้
นี่ ก็นี่ผมก็
เงาะมาจาก เมืองไทยสวรส เพิ่งเคยเห็นเงาะสดๆ นี่ นะ ยังไงล่ะ คนกำลังเริ่มมาหลาย อีกจักหน่อย ย่างบ่ได้ อีกจักหน่อยย่างบ่ได้เลยนี่ คนกำลังเริ่มมาหลาย เลิกงานมาคนมาเลาะตลาดนัด อิหยังก็ได้ ร้านเล็บ ร้านต่างหู ร้านมันฝรั่งอบ อบเนยฝรั่งอบเนย ร้านนาฬิกา มื้อนี้ ร้านค้าบ่ค่อยหลายปานใด กุ้งครับกุ้ง โอ้มาทำอะไรกัน นี่ฝนส่งสิตกพ่อค้าแม่ค้ากลางร่มเบิดเลย เฮาสิได้หยังเมื่อกินล่ะเนี่ย เขาก็บ่ได้มา นี่ร้านปิ้งย่าง ร้านปิ้งย่าง ร้านปลาหมึก ปลาหมึกย่าง หมึกย่างใหญ่ น้ำต้มสับปะรด ฝนตกแล้วฝนตกแล้วกลับบ้านได้ ตลาดนัดมื้อนี้ฝนตก